สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะกลับกล้องนิดนึงนะคะ ธูปก็น่าจะใกล้หมดแล้วนะคะ แดดแรงมากๆ เดี๋ยวมาน้อมจิตน้อมใจนะคะลาอำลาเครื่องบวงสรวงนะคะ ก็ที่อยู่ที่บ้านที่น้อมจิต ภาวนามาเป็นปัจจัยร่วมซื้อ เครื่องสักการะนะคะรวมไปถึงบายศรีก็เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนนะคะตัวแทนรับเครื่องสักการะแล้วก็ บริโภคนะคะ เป็น ยาอายุวัฒนะนะคะแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นเรื่องเครื่องอุปโลกนะคะเราทำเราได้อยู่แล้วนะเราทำเราก็ได้ ใจเราน้อมมาศรัทธา นะคะ เราได้ตั้งแต่เราภาวนามาแล้วนะคะแล้วก็ปัจจัยค่าครูที่เหลือนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่าย ในส่วนของบายศรีเรืออะไรแล้วนะคะก็จะนำ ตอนนี้ไปทำบุญ บุญมณีนะคะไปที่บุญมณีนะคะแสนที่15นะคะ สร้างโบสถ์วัดพระทันตอาสภารามนะคะเงินถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับพิธีกรรมนะคะในส่วนของพระรำพิธีส่วนใหญ่แล้วพานครูนะคะก็จะเอาไปทำบุญนะคะไปทำบุญต่อทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อให้บุญนั้นได้สำเร็จนะคะเป็นบุญญาฤทธิ์เป็นอิทธิฤทธิ์แด่ทุกๆพระองค์นะคะ เพราะว่าทวยเทพนี่อยู่ได้ด้วยบุญนะคะบุญที่เป็นอานุภาพแห่งบุญเก่านะคะบุญเก่าที่ อุบัติมาให้ท่านเป็นเทพเนี่ยอันนี้บุญเก่าของท่านนะคะแต่ว่าบุญใหม่เนี่ยจริงๆทวยเทพเทวดาเนี่ยสร้างบุญยากนะคะก็ต้องอาศัยเนี่ยแหละอาศัยกรรมวิธีต่างๆในการคบหากับมนุษย์ที่พอจะสื่อสารได้บ้างพอจะอะไรได้บ้างนะคะในการที่จะขวนขวายนะคะส่วนใหญ่แล้วเทพเทวดาจะทำได้แค่อนุโมทนาบุญนะคะในบุญที่ผู้อื่นทำนะคะแต่ว่าในกรณีของ เสด็จพ่อองค์เพชรนี่ก็เป็นการนำพลังนะคะคือเสด็จพ่อองค์เพชรท่านสอนเทพนะเรื่องศาสตร์พลังงาน มันสามารถแปลงได้นิดนึงนะคะแปลงพลังงานบุญญาฤทธิ์ของเราเทพนี่แหละมาเป็นพลังงานที่สามารถมาเกื้อหนุนนะคะ มาเกื้อหนุนช่วยเหลือมนุษย์ได้นะคะคือเทพเทวดาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับบุญญาฤทธิ์แล้วก็ความสามารถ วิชาความรู้ของท่านท่านด้วยนะคะเทวดาก็มีอานุภาพต่างกันนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเป็นครูสอนวิปัสสนากรรมฐานนะคะให้กับเทวดาที่บนเทวสภาท่านก็มา เอื้อเฟื้อตรงนี้ให้นะคะเทวดาท่านจึงอยากนำบุญญาฤทธิ์ของท่านมาแปลงสู่พลังงานในฐานของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะแล้วก็พลังงานต่างๆเหล่านั้นก็ได้มาเป็น มาร่วมสถิตอยู่ในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะตรงนี้ก็เป็นวิธีนะคะที่ทำให้ท่านได้ค่าครูบูชาเนี่ยก็ทำให้ท่านได้มีทรัพย์ปัจจัยในเมืองมนุษย์นะคะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติในเมืองมนุษย์ก็จะทำให้เทวดาเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของทานบารมีได้ด้วยตนเองละทีนี้ ไม่ใช่เพียงแต่คอยอนุโมทนาบุญนะคะในกุศลที่มนุษย์ได้ทำอันนี้เป็นเรื่องของคณะการทำบุญของเทวดานะคะในเครือข่ายเสด็จพ่อองค์เพชรอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ในดำริของเสด็จพ่อองค์เพชรก็จะคือเทวดาก็อยากจะทำบุญนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยนะคะถ้าเปิดบุญมณีเนี่ยบุญมณีคือเราจะแจ้งก่อนว่าท่านจะทำบุญอะไรแต่ถ้าเกิดอยากจะให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยเลยของท่านแล้วแต่ท่านว่าอยากจะทำอะไรก็คือการบูชาอัญมณีนะคะเพราะอัญมณีเนี่ยทรัพย์ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ท่านจะต้องใช้งานให้พี่มิ้นพี่เมย์เนี่ยไปทำงานไปทำบุญกุศลแทนท่านอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญในวิธีการสร้างบุญตรงนี้กันได้นะคะบุญทานก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนที่เน้นที่สุดก็คือการนำพากันให้ปฏิบัติเพื่อ ออกจากวัฏฏทุกข์นะคะในส่วนของทรัพย์ปัจจัยค่าครูของวันนี้นะคะที่ทุกท่านได้ร่วมมาก็นะคะนำไปสู่สมทบยอดบุญมณีแสนที่15นะคะตอนนี้ขาดยอดปัจจัยอีก อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะก็จะครบแสนที่15ก็บุญมณีนี้เพื่อสร้างโบสถ์วัดพระทันตอาสภารามนะคะโบสถ์3ชั้นนะคะเป็น วัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะท่านมีดำริสร้างอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อส่งเสริมการภาวนาวิปัสสนากรรมฐานนะคะเดี๋ยวมาน้อมจิตน้อมใจนะคะ นะโมตัสสะสามจบพร้อมกันนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสสังมังคลายาจามิ
เสสังมังคลายาจามิ
ลูกลูกขอ
ลูกขอ
ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งจิตตั้งใจ
น้อมอำลา
น้อมอำลา
เครื่องบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
มีบายศรีมงคล
มีบายศรีมงคล
บายศรีนาคบูชา
บายศรีนาคบูชา
บายศรีนาคสะดุ้ง
บายศรีนาคสะดุ้ง
ผลหมากรากไม้
ผลหมากรากไม้
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
ขนมมงคล
ขนมมงคล
หมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
มาลัยดอกไม้
มาลัยดอกไม้
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำสามสี
น้ำสามสี
และเครื่องพยัญชนะ
และเครื่องพยัญชนะทั้งหลาย
ที่ประกอบ
ที่ประกอบ
อยู่ในพิธีกรรมนี้
อยู่ในพิธีกรรมนี้
ขอ อำลา
ขออำลา
เพื่อไปบริโภค
เพื่อไปบริโภค
ให้เกิดโชคลาภ
ให้เกิดโชคลาภ
ให้เกิดความสวัสดี
ให้เกิดความสวัสดี
ให้เกิดความรุ่งเรือง
ให้เกิดความรุ่งเรือง
แก่ทุกๆท่าน
แก่ทุกๆท่าน
ที่เป็นเจ้าของ
ที่เป็นเจ้าของ
ปัจจัยทรัพย์
ปัจจัยทรัพย์
ที่ปวารณา
ที่ปวารณา
มา จัดเตรียม
มาจัดเตรียม
เครื่องบูชาเทวตาพลีในครั้งนี้
เครื่องบูชาเทวตาพีในครั้งนี้
ขอให้ทำอะไร
ขอให้ทำอะไร
ในทางโลกก็ดี
ในทางโลกก็ดี
ในทางธรรมก็ด
ในทางธรรมีก็ดีจงสำเร็จ
จงสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นอัศจรรย์ เหนือมนุษย์ทั้งหลาย
ขอให้รอดพ้นจากทุกพิภัย
ขอให้รอดพ้น จากทุกพิกภัย
ภัยโรคระบาด
ภัยโรคระบาด
ภัยสงคราม
ภัยสงคราม
ภัยจากอมนุษย์
ภัย จากอมนุษย์
ภัยจากมนุษย์ผู้ไม่มีศีลมีธรรม
ภัยจากมนุษย์ผู้ไม่มีศีลมีธรรม
ภัยข้าวยากหมากแพง
ภัยข้าวยากหมากแพง
ขอให้พ้นทุกภัย
ขอให้พ้นทุกภัย
พ้นทุกโรคพ้นทุกโศก
พ้นทุกโรคพ้นทุกโศก
พ้นทุกความโศกเศร้าหมองมัว
พ้นทุกความโศกเศร้าหมองมัวขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ ร่ำรวย
ร่ำรวย
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
ครอบครัวอายุยืนนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเทอญสาธุสาธุสาธุ
ครอบครัว อายุยืน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเทอญสาธุสาธุสาธุ รออีกสักนิดนะคะธูปบางส่วน ก็ เกือบจะหมดแล้ว ก็ ถือว่า จริงๆวันนี้ถือว่าธูปหมด ช้าใช้เวลาเราถือว่าเรามีพลังดีๆมาร่วมมากแต่จริงๆรู้สึกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะพลังของที่ฐาน หลายพระองค์ เพราะว่านี่งานอันนี้เสร็จแล้ว วันนี้คือการประทับ รับกันระหว่างสองพระองค์กับ องค์
องค์อินทราพรหมเพชรประกายโลกนะคะ
นะคะต่อจากนั้นก็คือช่างกำลังขึ้นโครงทำนาคขนด แล้วก็นาคบัลลังก์เดี๋ยวท่านจะประทานพระนามอีกทีหนึ่งเป็น
นาคบัลลังก์พรหมเพชรประกายโลกนะคะ
อย่างเป็น ขอโทษนะคะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่เดี๋ยวนะคะแล้วก็เอาส่วนก่อสร้างต่อนะคะก็แล้วก็พออันนี้เสร็จก็จะมีเสานะคะเสาที่เดี๋ยวก็จะมีพระนามจากพี่มิ้นอีกทีแล้วก็จะเป็นลำธารนะคะจนถึง ตะแบกออสเตรเลียกับน้ำตกและทีมงานที่ช่างออสกับช่างต้อมนะคะก็จะ ดำเนินการสร้างสรรค์ความวิจิตรตรงนี้ให้ทุกคนต่อไปนะคะเดี๋ยวก็เราก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างแอ่งน้ำเป็นน้ำพุนะคะเปิดซับ วังบาดาลขึ้นมานะคะสู่พลังแล้วก็อัญเชิญลูกแก้ว
ลูกแก้วอธิบดีนะคะ ไม่ต้องเรียกอะไรแล้ว
ลูกแก้วอธิบดี เนี่ยนะคะเป็นลูกแก้วอธิบดีขึ้นมาอยู่บนฐานบัว ก็ขอโทษที่ไม่มีความจำเรื่องชื่อเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวตรงกลางท่านจะเป็นบัวรับลูกแก้วสีเขียวที่เราเคยอัญเชิญเป็นลูกแก้วที่เป็น ทางฝั่งสมุทรนะคะก็เป็นการ เปิดวังบาดาลวังบาดาลเนี้ยมาจาก คำชะโนดนะคะวังพรหมประกายโลกแล้วก็เข้าสู่ลูกแก้วสมุทรเนี่ยจะอยู่ตรงกลางก็คือร่วมกันสมุทรกับบาดาลเมือง นาคพิภพนะคะก็มีทางเชื่อมกันอยู่แล้วนะคะก็ตามนี้นะคะ
ค่ะโอเคค่ะมีเค้กก็แจ้งเรียบร้อยนะคะก็ขอเป็นอันเสร็จพิธีแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขสมหวังและก็ความเจริญมั่นคงในทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีค่ะไว้พบกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ